สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้พบพ้อกับบ่าวอีสานอีกคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็ลุงแบงค์เฮาครับผมลุงแบงค์บ่วงหนูหมานครับผมพี่น้องครับ
สวัสดีครับ ยิงปืนกับแม่น
แท่งหู้กับแม่น
โอ้ย
ได้หูเนาะแม่
มักหู้ตัว
ยิ่งหนูในหู้แฮ่งมัก
โอ้ยครับ
เอ้ย
เห็นพอลุบๆโลๆนี่โอ้ยมาแห้งเลยแห้งพอเลยโอ้ยิงยิงแหม่ยิง
ยิ่งนั่นน่ะ
ยิงยิงเนาะโอ
โอ้โห้
ย
บ่าวเอกเฮาครับผมพี่น้องครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เสือซ้ำซุ่มเลย
หมู่บ้านไป บ่ได้ยินเขาพ่อดอก ใครได้แต่พอแบ่งเพิ่นได้ยิง
เด็ด
ค่าหูสมัย
ยิ่งกัน นี่เฒ่าแก่เรามาค่ำๆเนาะ
แม่นท่าตะแก
มาทันบ่บุล่ะ
มาท่านนี่ดอก
เบิ่งผลงานผลงานครับผลงาน
ของบ่าวอีสานเนี่ยครับ เบิ่ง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 หนูบ่าวอีสาน มึงดิ นี่หนูลุงแบงครับ
ครับ
มันต่างกันแต่ไงเนาะ ต่างกันบ่
ต่างกันแห้งเนาะ
ต่าง
เออ
ก็คือว่าล่ะของผู้อาวุโสกับของ
เนี่ย
นี่มันก็ธรรมดาเนาะ
พูด <laughs> มื้อนี้เราสิเฮ็ด แกงส้มหนูเนาะ
บ่
แกงส้ม
นี่ให้เกียรติสนุก สูตรได้ยังเนาะพอเลยบ่เคยกินเลย
เนี่ย
เคยกินแต่ผัดกับออม
บ่อีก
เนี่ย
อิหยังนี่
ดากที่นั่น
ฮะ
ด่างหนูวะนี่
ดากหนูที่นั่น
โอ้ยขาวจูนพูนเนาะ
เขาจุด
เอ้ย
พ่อแบ่งสอบป่ะ
มักแน่อยู่ นี่โอ้มันเมบงามได้เลย
ใหญ่ง่ายนะ
เอ้ย
ใหญ่ง่ายนะ ง่ายนี่มีเรื่องนะ
เอาละเดี๋ยวขอไปคั่วหนูก่อนเนาะ
ครับครับ
ครับครับผมเดี๋ยวเครื่องปรุงเครื่องแกงกันนี่ละครับผมตอนนานี่ละ
ครับ
แกงส้มนี่มีมะขามพ่อบ่บุนี่
ลองเบิ่งเนาะ อ๋อที่เฮ็ดจังไดแหน่แจ้งสมนี่เฮาย่างก่อนดีบ่
ย่างก่อน
ย่างเพราะมันหอมๆเหลืองๆเนาะ
ครับ
มันค่อยสิบ่คาวแม่นบ่เพิ่นว่า
พี่วรายุเพิ่นบอกมา FC ทางภูเก็ต FC ตัวยง
เราบ่เคยกินจักเทื่อเด้อ
จัดเบิ่งลองจัดเบิ่ง
ก็ยังบ่เคยกินนี่ติผมอยู่ว่ามันสิ
บ่เคย
บ่เคยเฮ็ดกินจักเทื่อเนาะลอง
เป็นจั่งใด
ลองเบิ่งลองเบิ่ง
เบิ่งเนาะมันต้องลอง
ครับผมเดี๋ยวคั่วหนูก่อนเด้อบาด
เอ้ย
ย่างละบาดนี้
อย่างแล้วเนาะ
มาดูกันเฮา
อู้ไฟแห้งหมดครับไม่ก็เนาะ
ย่างพ่อเฮิมๆว่าซั่น
เอาแบบไม่ไหม้นะ
FC ว่า
เอาเลย
เฮ้ย โอ
ไหม้
ยหลังดำเว้ย ดีดอกแล้วบ่เป็นหยังอู้หนูมันอู้ยหนูมันเย็ดตาย
หนูมันแห้ง
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ไหมเอาแบบไม่ไหม้นะ
เอาพอเหลืองๆครับพี่น้องเดี๋ยว
เอาแหมเหลือง
จังหน่อย โอ้ยหนูตัวนี้มันครับทั้งมันทั้งอ้วน
เอานี่ใส่ในที
พี่เท่าปะ
กี่เท่าใส่ในจังหน่อย
เป็นนำคนยิงคนยิงหัว
นี่ครับเห็น
เป็นในคนยิงคน
หนูมัน ไปยิงเอา
เอา
ของมัน
แบบไม่ไหม้
ขาวขาว
เดี๋ยวพอมันแหมๆนี่เฮาก็มาสับๆแล้วก็ เฮา ตำเครื่องให้มันเดือดๆแล้วก็ จะค่อยเอาเนื้อหมูใส่
ตำเครื่องให้มันเดือดๆหมายความว่าจังไดครับ
เฮ้ยบ่แม่นตำเครื่องแล้วมาใส่หม้อตั้งไฟให้มันเดือดๆ
เออ
น้ำเดือดแล้วก็
เออ
บ่ต้องต้ม
บ่ต้องต้มลงมั่งผมเองว่า
โอ้
เอาเลยฉีกเลยครับฉีกเลย เนาะเฮาก็สิเก็บเนาะ
ครับผม
โอ้มัน
มัน
นี่
มัน
โอ้น้ำมันนี่บ่
จ๊วดๆเลยพี่น้องเอ้ย
เออ
บ่ต้องต้มแล้วเนาะ
โอ้ย
เอากินเลยก่อน
<laughs> ต้มนะ
ต้มแต่เครื่องมันเนาะ
ต้ม
ต้มส่วนน้ำ
กับหางมัน
ต้มเครื่องซดน้ำบ่
แม่นต้มกินเลย
ไปครับ
โอ้
วางวางวางโอ้ย
อุ้ยหอมหอมคักหอมคัก
เมื่อก่อนเด้อ เมื่อก่อน เฮ้อแก้วเงี้ยเหรอครับ
แนวจ๊วด
แนวจ๊วดเนาะเอา
เออแน่ใหญ่มันขี่กันทีละ
เดี๋ยวเอาไก่
พี่น้องเอ้ย
ใจ
เฮาย่างมังๆก่อนเด้อพี่น้องมึงอู้น้ำมันมันน่ะแตกจ๊วดจ๊วด
น้ำมันหนูครับน้ำมันหนูง่ายไว้ง่ายไว้ง่ายไว้นะเดี๋ยวน้ำมันสิเหี่ย
เดี๋ยวน้ำมันสิเหี่ย เครื่องก็สิมี พริกแห้งครับผม เกลือ
คือใส่หลายเถอะครับ
เอาออกอีกเนี่ยเดี๋ยวบอกเองเนาะสิกินนำบ่ได้ เอาอีกเนาะ พอบ่
ไปอยู่ เออ
ทั่วแห้ง
มีพริกแห้งมีหัวหอม แล้วก็มีเกลือครับผมตำไปที่นี่บัดเทื่อนี้ก็สิมีข่า แล้วสิใส่ขมิ้นเข้าไปให้น้ำมันเหลืองๆแหน่จักหน่อยนะพี่น้องนะ สูตร แต่บ่เคยเฮ็ดดอกแต่ว่าสูตรพี่วรายุเพิ่นบอกมานะ
สิลองเบิ่งเนาะ
สิลองเบิ่ง
ค้นหาเมนูไว้
ครับผมแล้วก็
ข่า
ข่าเหลือง
เหลือง
ตะไคร้
อันบ่เหลืองได้บ่ได้บ่ครับ
ได้คือกันครับผมข่าหินก็ได้ข่าหินข่าหินแห่งดี
ข่าหน่อยเนาะ
ให้แต่มีข่าครับ
ครับผม
ให้แต่มีข่า
เนี่ยยังมีข่าอยู่บ่เดี๋ยวนี้
นี่แหละเนาะผม
ขาดบ่ได้คือบักขามเปียกเปียกเปียกเราอ่ะโอเค
แม่นบ่คือแห้งคอรออยู่
ข่านี่เสียวบ่ได้ตำใส่กันบ่
บ่ข่าเอาไว้ตั้งใส่ไปจั่งซั่นเลยครับผมเดี๋ยวให้พ่อเองมาตำก่อนพี่น้อง โอเคครับผมน้ำเดือดแล้ว หนูเฮาก็สับแล้ว โอ้หนูเป็นตากินคัก น้ำกำลังสิเดือดครับผมใส่ลงไปเครื่อง ปะ เห็นบ่ครับผมเครื่องผมหลายเด้พี่น้อง พริกแห้ง หอม ตำใส่เกลือมีข่าทุบพอแตกๆแล้วตะไคร้ ใส่ลงไปแล้วก็มีไอ้ อิหยังอะ <coughs> ขมิ้นเหลืองใส่ไปพร้อมพี่น้อง แล้วเท่านี้ผมตักน้ำร้อนๆมาแช่ มะขามเปียกแล้วเรียบร้อยครับผมสิเน้นส้มๆแหน่จักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ สูตรนี้ รับรองผมคิดว่าโอ้ยผม เว้าแล้วน้ำลายแตก <laughs> และที่สำคัญคือนี่ครับผม น้ำล้างครก น้ำนะครับ นะ ใส่ไป จ๊วด น้ำจะออกเหลืองๆบัดเดี๋ยวปล่อยให้น้ำมันเดือดแห้งๆเราจะไว้เนื้อหนูลงเด้อพี่น้องเด้อ โอเคครับผม เดี๋ยวขอปิดก่อนครับ ป้าบ
โอ้ย
จ๊วดลงเลยครับโอเค
คือใส่น้ำลายแต่ครับ
ฮะ
คือใส่น้ำลายแต่
ข่อยว่าบ่หลายได้นี่
สีสดน้ำโอ้สดน้ำสดน้ำ ห้องลอยต้องน้ำลายเนาะ
บ่แม่นลากกินตอนหนูเบิดนี่
<laughs> ลุงแบ่งมา
เอาเลยเขาปีดครับปีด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 
เอาโอเคเอาเนื้อลงแล้วครับพี่น้อง
โอ้ยน้ำเครื่องหม้อครับ
ว่าแต่สิเฮ็ดอุเจาะ
ให้พ่อแบ่งสูบน้ำก็ครับ
โอ้ยบ่ได้เอาจอได้แบบ
ที่ภาพเป้งน้ำ
ต้มสมรับรองว่า
เล่นแม่น้ำโขงเลยตัว
รับรองว่า
จ๊วดแห้ง
เฮ็ดอีกแน่เป็นหยังก็สิว่าเอ้
มันดีมันได้สดน้ำมันได้ลงคอนี่
นอนถ่า
เอาสายมานำเด้อ
บีเอาช้อนบีนะ เดี๋ยวให้บ่าวเอกเราบีบักขามก่อนเด้อพี่น้องเด้อ
ครับครับกับผมมันตอนนี้พ่อเนี่ยเฮานั่นเนาะเอาเนื้อหนูใส่พ่อสักนึงนะ ได้ถึงเวลาปรุงรส ได้ใส่อะไรก่อนครับ
ก่อนอื่นน้ำมะขามเปียกใส่ก่อน
น้ำมะขามเปียก
ก่อนอื่นจังได๋ต้มจนสิป้งก็แห้งยังว่าก่อนอื่นอยู่
จักซ้อนครับ
ก็ใส่เฮาใส่ไปเลยเฮาซิมไปนำ
ใส่ไปเลยซิไปนำเนาะ เอาละ โอ้ยอัวตัว
ซิมไปนำเลย แต่ว่าต้องเปรี้ยวนำ
เปรี้ยวนำ
เอาสี
อ้ายว่าได้อยู่แล้วว่าต้องเปรี้ยวนำ
เปรี้ยวนำ
ส้มกับเปรี้ยว
ใส่ไป3ช้อนแล้วได้บ่
ครับครับ
4ช้อนมานี่เอา
ใส่หมดเลยไปยังครับ
ก็เดี๋ยวผมขอชิมก่อนแป๊บนึง
ใส่น้ำซิไปนำเนาะ
ให้มันรสเปรี้ยวนำก่อน
รสเปรี้ยวหรือรสส้มครับ
รสส้มนะครับ
รสส้มเนาะ โอ้แต่ว่าเป็ดหน้าตาน่ากินแฮง
รับรองนะ มา
เปรี้ยววะ
เริ่ม
เอาละเปรี้ยวแล้วเนาะ
เริ่มแล้วเริ่มแล้ว
เริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มแล้ว
รสใดรสเปรี้ยว
รสส้ม
ทะเบียนตัวใดครับ
รสเปรี้ยวทะเบียนตัวไหน
7371
เศษ
7371
เศษ
ฮะ
บอกเลขบ่นี่
บอกเลยครับใบหวย
ใบหวย
ใส่ทะเบียนรถมาใหม่
เขาว่าเขาว่า
ใส่อีกช้อนหนึงครับผม
395บ่แม่นบ่
โอเค
อู้ผสมเนี่ย
เลขล่าง15
เลขล่าง15ตัว
เลขล่าง15บอกเลขเด้อพี่น้องเด้อ
ไปได้มา
เดี๋ยวถ้ามันผสมเราค่อยใส่ใหม่ก็ได้
ครับผม
ครับผม
เอาหอมใส่
บัดเท่านี้
มาเท่านี้
หอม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 
ตรงนี้ปะ
รสดี รสดีใส่เข้าไปเมื่อซองเลยบ่
ห่อหนึ่ง ครับ
โอ้โห
ฮู้ เมื่อซองเลยแม่มันต้วงถึงคักเนาะ
นี่ บ่เบิดบ่ได้เอาซ่องใส่น้ำ
บ่ ไอ้ยาหมกพอแบ่งมาอีกแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย สุดยอด
โอ้ยน้ำทะเลครับ <laughs> น้ำทะเล
น้ำทะเล เป็นตะเข้มบ่น้อเนาะอย่าให้เข้มเด้อครับเด้อ
บ่เข้มเลย
กินบ่ได้น้ำไหน อ้าวสดผงชูรสก็ใส่หมดห่อเลยครับ
ผงชูรสครับใส่ลงไป
ผมกินเข้มบ่ได้ครับแต่ขาดน้ำปลาบ่ได้
อุ้ยโอ้หูยหูยหูย
เนาะ
ครับ
กินเข้มบ่ได้แต่ว่าขาดน้ำปลาบ่ได้
น้ำปลาห้วยเขา
โอเค
แม่น
เขาห่อนๆแซ่บแล้วเนาะ
เอาละเดี๋ยวขอชิมแป๊บนึง
ซิ
แล้วแม่ฝากของฉัน
พอแล้วบ่เก็บ
เนี่ยส่วนเมื่อกี้
นี่ดิ
โอ้โหเปรี้ยวนำ
โอ้โหเปรี้ยวนำ
เดี๋ยวเราใส่ ตัวนี้ลงไปนำนิดนึง
เอาบ่ทิบรถ
ทิบรสทิบรส
ยังแต่ว่าเดี๋ยวตอนเราปรุง
ทิบรถ ใส่แล้ว
แล้วเราค่อยใส่น้ำปลา
ครับ
ครับผม บัดเทื่อนี้เราก็ใส่ต้นหอมผักชีอิหยังที่เราเตรียมไว้
ครับ
กับผักกาดต้น
ผักกาดต้น
จบข่าวเลย
ครับ
หมด
จัดไปครับ
โอ้
แซ่บแห้งแซ่บแห้งเด้อ
ใส่รอครับ
เสียแม่งเลย
ใส่ปลาแดกบ่ครับใส่ปลาแดกบ่
บ่อยบ่ได้บ่ได้บ่ได้
บ่ใส่บ่ ม
บ่ครับสูตรนี้
ต้
า
บ่ใส่
มยำต้มส้มนี่ใส่ปลาแดกคือไปเลยไป
บ่
เอาละครับผม
ทางข้างเลยเลย
ไม่เลย
ปรุงเด้อบัดทีนี้เด้อ
เอาป้ง
ครับผม
ป้ง ป้งแล้วบ่
โป้งเหรอ
นาน
โป้งที่ล่ะ เอาใส่น้ำปลาครับน้ำปลาลงไป
น้ำปลาช้อนหนึ่งก่อนนะครับ
ช้อนหนึ่ง ชิมไปเรื่อย
พอเสร็จแล้ว
แล้วก็ใส่หอมรวมเข้าไป
นี่ ไป ผักกาดต้นครับผมเฮา
แม่นอยู่บ่ล่ะ
แม่น เออ สูตรออรอนี่บ่ต้องห่วง
รอดมันนี่ใส่ลูกโดดเข้าไปครับใครชอบเผ็ด
ใส่ลงไปเลยครับลูกโดด
นี่
นี่แหละครับ
โอ้ยเป็นตาแซ่บครับ
หอมบ่บานแค่นี้
น้ำแดงจริงคือ
โอ้ย
ตัวนี้ก็เราเคยกินนี่ แปลก
รับรองนะมันต้องเปรี้ยวนำ
เปรี้ยวนำ
ไอ้เพิ่นว่า
จวดแล้วกันครับ เอาแล้วปัจจุบันเขาจะซดน้ำครับ เอาน้ำลงแล้วครับ
อุ้ย
โอ้
โอเคเลยเปรี้ยวนำ
เปรี้ยวนำ
สุดยอด
เสือเหลืองครับ
เสือเหลือง
เดี๋ยว
เครือเหลือง บ่แบ่งจัดเบิ่ง
ซ่าๆเด้อ
คนยิงเนาะ
ซ่าๆ เอ้ยกินหนูจ้า
แซ่บอยู่เด้อ
แซ่บอยู่
แซ่บ
แต่เฮาบ่เคยกินเลยนี่ ครั้งแรกเลย
ดีแซ่บกว่าต้มหมู
แม่นบ่
มันออกแบบเดียวกันกับ
มันดี
ต้มยำหมูนะ
ผมเห็น
แต่ว่ามันแซ่บกว่าหมูบัด
ยำย่างมันดีแห้งนะ
หมูมันเลี่ยนแต่ว่าหนูบ่เลี่ยนเลย
หนูมันดีแห่ง
มัน
รสชาติกลมกล่อมแซ่บ
ว่าผม ไอ้ FC เพิ่นแนะนำว่าให้
คือ
เปรี้ยวเปรี้ยวนำนะ
แม่นอยู่แม่นอยู่ ผ่านผ่านผ่าน
ถ้าว่า เดี๋ยวขอแนะนำ FC ทุกคนนี้เด้อพี่น้อง พริกตัวนี้เราถ้าทอดแหน่นี่เราเอามาโรยหน้านี่แฮ่งแต่สิแซ่บคัก
แม่นแม่น มาเด้อมาเด้อพี่น้องเด้อ
มาพี่น้องมา
บริษัทสิมึง สิมึงสิมึง
ครับ บางพีนี่ พระเอกมากเลย
โอ้ พูดมากคุณ
มาให้ผมซะ
พูดมากคุณ
โอ้
นี่ ให้หน่วยหนึ่งเรากินหน่วยหนึ่งเลยนะ ให้สองหน่วยเรากินสองหน่วยเลย
มาจั่งซี้เลยพี่น้องเอ้ย
จวดแห้ง เอาซีมึงครับ
มาพี่น้องมา
คนมักเผ็ดเด่น
จ๊วดๆเลย อุ้ย
แน่ๆๆๆโอ้โห
หางกกหางกกหาง อืม
เออ
เขาก็ฮ้อน
หอม
แต่ว่ามันหนังยังมันแน่นอนเขาเนาะ
บ่แบ่งของเขาบ่สวกเด้อพี่น้องเลย
ว้าวว้าว ย่านเวลากินหนูเพิ่นนี่จ้ะ
เอออยากรักกินหนูหมดทีเดียว
อืม
มาเด้อมาเด้อพี่น้องเอ้ย
โอ้ยแซ่บครับ
มาต้มหนูต้มหนู
อืม
ต้มส้มต้มส้ม
แต่พอดอกอ้ายวาระอยู่แล้วแนะนำให้เฮ็ดให้เฮ็ดเนาะ โอเคอยู่ผมว่า
แซ่บอยู่แซ่บอยู่
แซ่บเนาะ โอเคโอเค
ผ่าน
หนูมันโอเคอยู่
เนาะ ต้มยำหนูนี่ผ่านเนาะ
มามามา
แซ่บ
ต้มส้มต้มส้ม
ต้มส้มแม่นบ่
อืม
ผ่าน
อืมเปรี้ยวนำ โอเค มาครับพี่น้อง
เอาเรื่องเอา
ลองจวดมั้งลองแบบ
บอกรสชาติพี่น้องมึง
โอ้
หลุดเลย
รุดปากเลย
กระดูกแล่นออกเลย
ได้เลยครับรสชาติ
มา น้ำต้มเนาะ
อืม
ชิมไปก่อน ออกเปรี้ยวๆคือต้มส้ม
อืม
คือที่เฮาต้มส้มปลาพวกนี้นะออกสีส้มๆมาเปรี้ยวน้ำแซ่บ
รสเปรี้ยวนำว่าซั่นเถาะ
กระดูกหมูนุ่ม
หนู
หนู
หนูเออหนูนี่
หนูนุ่ม
นุ่ม
ลุงแบ่งลงสาวแล้ว
แซ่บ
กังวลในหนู14หลาย
แซ่บก็หมู
แซ่บกว่าหมูเนื้อมันนุ่มดี
คันหมูนี่สิออกเลี่ยนๆเนาะมันเลี่ยนๆแต่ว่าหมูหนูนี่ มัน
อืม
แซ่บ
นุ่ม
นุ่ม บ่หยาบ แซ่บ ใช่เลยครับครั้งแรกในชีวิตเลยนี่
ซัมพ่อดอกเพิ่นว่า
ต้มส้มหนูนี่
น้ำอะไร
ซัมพ่อดอกเพิ่นแนะนำให้เฮ็ด
แม่นเฒ่าแก่มาพอดีบ่
อุ้ยเฒ่าแก่มาพอดีโอ้ยพอดีเลยเฒ่าแก่มา
โอเคพอดีเอา ไปอีกคำหนึ่ง
จวดเลยเอาบ่เอกครับฮึบ
แม่นอยู่สมน้ำ
เออ
แซ่บ
เดี๋ยวสิออกรสเข้มจะหน่อยไป
มันมีหอม
มาตัดอันนี้นะ
อืม
มีใบมะกรูดใส่บ่ใส่จักหน่อยเนาะ
แล้ว เครื่อง เทศเท่ากับครบไง
เค รื่องต้มส้มแล้วว่าง่ายๆเนาะบ่มีกลิ่นหนูเลย
บ่ข้าวบ่หยังเลย แซ่บ
แซ่บ
เดี๋ยวนำ
เออ
สุดยอดเลย
ไปมา
เก่งมากเลย
โอ้ยเฒ่าแก่มาแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้บ่ได้ตัวเลยพี่น้องแซ่บเลย
มามาสแกนไหม
มาสาเนี่ย
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับเอ้าพากันมาลักเฮ็ดหยังกันครับนี่
มาลักใส่สถานที่
พากันมาลักเฮ็ดหยังกันนี่โอ้ย
เออ มื้อนี้มีเมนูต้มส้มหนู
โอ้ยเป็นตาแซ่บแท้ต้มส้ม
เอ้ย เจ้าแกซิมึงเด้อมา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 ซิมึง
แบบไอ้เนาะต้มส้มหนูบ่ดิ
เอ้ย
มามามา
บ่ทันมีไผเคยกินเลยเลยนี่
โอ้ย เป็นหยังคือสู่ปลาครับ
ถือว่าพริกสองเม็ดครับ
เป็นได้กินดากหนูตี
นั่น กินด่างดู สู้ๆเลย
เป็นยังไง กำลังเคยได้กิน
เนาะ เขาทายเกินเนาะ
เขาท่าเขาท่า
แต่เฮาบ่ทันเคยกินเลยเลย
บ่
คือกันก็ออมเหมือนเขาเนาะ
มันสิสมน้ำเนี่ยเดี๋ยวนี้ว่าต้มสมเนาะ
ออมปลาไหลออมเอียนเขาเนาะ
ต้มสมหนู
คือต้มเอียน แต่ว่ามันออกไปคนละอย่างกัน
อืม
อันอายเพิ่นว่าต้มส้มว่าซั่นอายแล้วว่ะ
อืม
ดี
เที่ยวแต่ใส่มดแดงก็เป็นจังไดเนาะ
สุดยอดอีกแบบหนึ่งแหละเนาะ
เนาะ
ตัวเฮ็ดสมมะขาม
ต้มเป็ดหนู อันใส่มดแดงมันจะเป็นต้มเป็ดหนูเนาะ
ครับครับ
นี่เดี๋ยวต้นนี้ขาหนึ่งเลย
เสือเหลืองเสือเหลือง
เสือตัวนี้เสือเหลือง
เสือเหลืองเสือเหลือง
ถ้าเป็นผมนี่มันต้องมีบักพริกด้วยพี่น้อง
จัดไป
แซ่บๆเดี๋ยวเพื่อนเนาะ
แซ่บแซ่บ
ออมก็ได้
นี่
ต้มๆได้
เกี่ยวเขาอ่อนๆ ก็จริงเลยครับแซ่บ มันเปรี้ยวน้ำนะอำลำอำลำนะเปรี้ยวจังเลย
เปรี้ยวแซ่บ
เครื่องกับพอดีบ่ข้าว แต่ว่าข้าวอยู่ข้าวเดียวเหมือน
ข้าวเดียวเบิด เพราะว่า
เหมือนแล้วเหมือนแล้ว
ตีมันบ่ข้าวเพราะหยัง
เอาไปย่าง
<coughs> เฮาไปย่างแน่จ้ะ
เอาไปย่าง
โอ้ย เมื่อกี้ผม <coughs> ซัดบักพริกไปหน่วยหนึ่ง สมัครเลย
สมัครเลย
ว่าแต่
เอาอีกหน่วยหนึงครับจังบ่สมัครครับ
ซัดไปอีกหน่วยหนึ่งครับพี่น้อง
หน่วยที่สองหน่วยที่สอง I love you เลยทีบัด
มา
นี่พี่น้องเอ้ย นี่นะครับนี่หนังของมัน
จำโต๊ะของเจ้าของเลยบ่ล่ะ
มันไปนำกันเลย
ไปกันแล้ว
ตั้ง14 17มาครับผมพี่น้อง ลูกโดดอยู่นี่เด้อ
เออ
มา
เออ
ขาดบักพริกบ่ได้เด้อครับพี่น้อง
ครับพี่ว่าได บึ้ม
คนมาจีดจาดพี่น้อง
ยามสามารถดอกสิโอ้โห สิบ่แซ่บบ่
เสียบกับว่าเอาของมัก เสียบกับว่าเอาของมัก
ตัวจานเนี่ย
กำลังเดี๋ยวมาออกกำลังเดี๋ยวต้มส้มลูก
อันนี้ว่าเฒ่าแก่กำลังเคยกินคือกัน
ต้มส้มลูก
ผมก็บ่เคยกินคือกันเด้ นี่แหละ
แซ่บอยู่พี่น้องเอ้ย
แซ่บแซ่บ
ลองมึงเด้อ เดี๋ยวมันจะข้าวเด้
ข้าวแล้ว
ข้าวเดียวเบิด ขนาดว่ามาท่านสำนียังข้าวเดียวเบิดเลย
เกือบบ่ทันเกือบบ่ทัน
เหลือแต่เครื่องเทศด้วยครับพี่น้อง
เกือบบ่ทัน
เฒ่าแก่เกือบบ่ทันเว้ย
เกือบบ่ทันเลย
นั่น
หม้อบักใหญ่หนึ่ง
หมอไงเนี่ยโอ้ย
มาเกือบบ่ทันเบิดแล้วครับเหลือน้ำ
เอาน้ำมาใส่น้ำมาใส่
น้ำสดเนาะ
ป้าน่ะผมว่าน้ำไหลไปมาเหมือนเลยครับ
แต่แกมา
นี่หมดแล้ว
แกมาทันน้ำ
พี่น้องครับ อันสูตรต้มส้มหนูนี่มาจาก FC ตัวยงเฮาที่อยู่ภูเก็ตเด้อพี่น้องเด้อพี่วรายุเพิ่นแนะนำมา
มาลองเบิ่งมันไปแซ่บคือเพิ่นว่าอีหลีเนาะ
แซ่บอีหลี
มันเป็นน้ำหนูมันอ๋อบ่
มันก็ขึ้นอยู่กับเครื่องปรุงนั่นล่ะ
ธนุปลาได้แซ่บกว่านี้
แค่ว่าทุกปลาเนี่ยแซ่บ
บ่ได้มามันหนูอ๋อกำลังหวานพอดีเลย
เออ
เบิ่งเฮาโลขนบ่มีขี้ไข่บ่เม็ดขาวจูนมูนเลย
แม่น
เอาล่ะครับพี่น้องเดี๋ยวพี่น้องสิคิดไปหลายกว่าเก่าคิดไปลึกกว่าเก่านะสำหรับคลิปนี้ต้องขอฝากพี่น้องไว้ซ้ำนี้ก็เด้อเฒ่าแก่เฮามาสาพอดี
เบิกบ่ได้กินอยู่
ได้กินอยู่แต่ว่า
ซิม
แต่ว่า
แซ่บอยู่พี่น้อง
ช่วงนี้บ่ค่อยได้ออกกล้องเพราะว่าช่วงนี้เป็นหางานของเฒ่าแก่เฮาเนาะครับผม
บ่เวลา
เฒ่าแก่ดิ้นด่วน
เวลาเฮาบ่ตรงกัน
เฒ่าแก่ดิ้นด่วน
ช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลางานของเฒ่าแก่เฮา
แม่น
ครับผมจังได๋ก็ขอฝากพี่น้องไว้ซ้ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องครับในเขตอุทุมพรนี่หม่องไหนจกแม่นบ่
มาโจกผู้ใดสิโจก
ผู้ใดสิจกติดต่อ
เฒ่าแก่เนาะ
เฒ่าแก่เซียนเฮาได้เด้อพี่น้องเด้อ
โจกหยังครับ
โจ
บ่ฮู้ละ
ดินโจดิน
จกดินจกดินครับผมพี่น้องจกดินจกดินครับ
บ่ให้เพิ่นได้ไหม
จกแล้วก็ดำพ่อบ่ได้
นั่นไม่ดำอีก
ทั้งจก
แต่ว่าบ่ดันเลยบ่ดันครับบ่ดัน
บ่ดัน
บ่เกี่ยวก็ดันครับ
ไถบ่ครับไถบ่
บ่ครับบ่
บ่รับแต่โจกกับดำ
ครับ
ครับ
ถ้วยคือบ่มีคนยกไปครับ
ถ้วยนี้ครั้งแรก
ตัวนี้นี่วันนี้อันนี้ในสุวรรณสุวรรณนี่
คือมันลิขสิทธิ์
เพราะว่าพี่น้อง
ช่องอื่นบ่มีได้ถ้วยแบบนี้
เพราะว่าเพิ่นติดหนี้อยู่นะ
เออ
เออเพิ่นติดหนี้ค่าดินอยู่
โอ้เพิ่นเอาถ้วยให้
เออเพิ่นติดหนี้ค่าดินอยู่แต่4-5 หมื่นบ่ได้นี่
ดีแล้วพี่น้องครับ
ครับ
ฮู้แล้วว่าถ้วยนี่เป็นหยังต้องอยู่นี่
เออ
แต่วันที่เท่าไหร่ครับ
เพิ่นติดหนี้ได้3 ปีแล้วครับ
3 ปีเลย
ครับ4-5 หมื่น
เพิ่นเลยให้มาที่ระลึก
เป็นทีละลึกครับ
ทีละ
เป็นทีละลึก
ทีละเนี่ยหัวโน่หัวกันได้พี่น้องเด้อ
ครับผมเอาละครับผมสำหรับคลิปนี้ต้องขอฝากพี่น้องไว้ท่านี้กันเด้อต้องขอกล่าวเข้ามา
สวัสดีครับอีสานออดหลอด
โอ้ยมาสายดีกว่าบ่ได้มาเนาะ
เนี่ย
ได้
สุดยอดแล้วครับ
ได้กินได้ซิมเบิ่งสองตอนก็
คืออยู่
คืออยู่ต่อแซ่บ
มันแปลกกว่ามัน